วันนี้พา เพื่อนๆมาชำต้นเก๊กเก๊กฮวยครับดอกเก๊กฮวย นี่ครับเพื่อนๆ ก็ต้นนี้ชำมานานแล้วครับพอดีเปลี่ยนกระถางให้เขานะครับแล้วก็ กิ่งเนี้ย มันชำได้ ยังไม่มีดอก ตัด เนี่ยครับเพื่อนๆ เอาใบออกนะ รากเขาจะออกตามเนี่ยครับตามข้อ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ก็ชำไปเลยครับปักไปเลย แล้วก็มี ยอดนี้ อึ๊บ นี่ครับ มันติดง่ายนะครับ หอมเลยครับเนี่ยตัดมาก็ปักไปเลย เดี๋ยวทีนี้กระถางนี้เราก็แน่นครับแล้วก็ผมเอาอันนี้ครอบไว้นะครับไอ้กระถาง เห็นไหมเอ่ยอ่าเนี่ย แค่เนี้ยครับ ยอดนี้ก็ได้นะ ก็ หน้านี้เขาก็จะดอกเล็กอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าหน้าหนาวเขาจะดอกใหญ่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ วิดีโอนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ